Castle on the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม S underscore สองหนึ่งสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นอาร์เซนอลกันอีกเช่นเคยนะครับก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะงอมแงมกับอาร์เซนอลเหลือเกินนะวันนี้เราจะมาทำ quest นะครับที่มีชื่อว่าห้ามตายนะครับ ไม่ใช่ quest ดิเป็นแบบ challenge เอ่อห้ามตายถ้ากูตายกูก็ต้องเล่นใหม่จนกว่าจะไม่ตายคือยังไงวะกูงงวะคือเล่นยังไงก็ได้ห้ามตายแล้วต้องได้ที่หนึ่งอ่ะยังไงก็ได้ห้ามตายให้ได้ที่หนึ่งถ้าตายคือกูต้องเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับไปเริ่ม คือผมอยากจะบอกก่อนนะครับว่า quest นี้คือผมไปย้อนดูคลิปของพี่เต้ยซีเอสมานะครับเดี๋ยวกูหันเดี๋ยวโดนหาว่าก๊อปอีก เออกูก๊อปนะครับก็กูไม่มี content ละ อ่ะเดี๋ยวเรารอให้เกมนี้จบก่อน มาสีแดงคือเราต้องเล่น safe safe หน่อยนะครับไม่งั้นกูแตกนะครับขี้เกียจย้ายเซิร์ฟตรงๆเลยกูขี้เกียจย้ายเซิร์ฟนะครับโอ้โหยังกับหมวดคอนเซนมาเนี่ยบินกันใช่ไหมว่าเลยโอ้ยเชี่ย โอ้ อย่าอย่าฆ่ากูเชี่ยกูจะตายโอ้ยแม่งรีบมึงรีบเปลี่ยนอาวุธดิ กูไม่ให้เฮ้ยกูไม่ไหววะโอ้ย กูเสียวอ่ะ กูเสียวกูจะตาย กูกำลังจะตายโอ้ย โคตรตึงอ่ะ โอ้ยกูกูเสียว เฮ้ยโปเหรอ เฮ้ยทีมเรามีโปเหรอ
No! God, please, no!
โอ้ยอย่าฆ่ากูจนได้ไงสัสมา กูจะพลิกเกมได้ไหมเนี่ย โอ้ยอย่าเล็งแต่กูได้ไหม อย่าเล็ง โอ้โอ้ยมาไอ้เฮียยากว่ะยากตรงที่แม่งเล็งแต่กูนี่แหละ ไอ้สัสเชี่ย โอ้โหนั่น โอ้โห เอามันโอ้โห อ่าโปอีกแล้วกูเจอโปอีกแล้วดูสนาจีเอ็มเด้อเหี้ยมันทำคุยอะไรบ้างแม่งไม่อยากจะแบนส้นตีนคุยหรอกส่งคลิปไอ้ส้นตีนนี่ให้ จี เอ็มด้วย มึงปล่อยโปหลุดเข้ามานี่ซัดแม่งจะเล่นหาแม่มึงเหรอโปอ่ะก็กลับมาเจอเซิร์ฟเดิมอีก ไม่เล่นเลยสัสเฮ้ยอะไรเนี่ยเนี่ยเซิร์ฟเดิมสามรอบติดกูไม่เบื่อตายหรอดิเหี้ย ชี้เจอแต่เซิร์ฟเดิมมันเป็นแต่ถ้าเจอเซิร์ฟเดิมอีกรอบในสัตว์ เฮ็ดแม่ โอ้โหไอ้เหี้ยคุยมึงเป็นอะไรกับกูวะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรชาร์จกูจังเลยชาร์จจังเลยเกมก็จบอีกแม่เย็ดคุยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งรอบนี้ก็เล็งแต่กูอีกกูไปฆ่าแม่มึงตายมาเนี่ยไอ้สัตว์เล็งแต่กูจองล้างจองผ่านชิบหาย ฆ่ามัน มึงเล็งกูอุตส่าห์เติม วี ไอ พี เพื่อมึงดูสิ่งที่มึงตอบแทนดิเหี้ย โอ้ เฮ็ดแม่ยากจังวะยากโอ้โห free for all ไอสัตว์ free for all ด้วยบอกเลยลำบากแล้ว นี่ เย้ดีเหมือนกันกลับมาเจอเซิร์ฟเดิมเว้ยดีสุดๆไปเลย มา มาเว้ยมาดิเอ้า โอ้เสือกหาแม่มึงเหรอ มันยากอ่ะโอ้ใครบอกง่ายวะเดี๋ยวกูต่อยหน้าแม่ง เต้นหาแม่มึงเหรอ โอ้มันมีตัวเสือก กูไม่กล้าบู๊ เนี่ยเนี่ยมึง เดี๋ยวกูก็ย้ายมาเจอเซิร์ฟเดิมมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเกมเจอเซิร์ฟเดิมเนี่ยปรับปรุงทีไอสัตว์ย้ายเซิร์ฟมาเจอเซิร์ฟเดิมกูก็โดนฆ่าแบบเดิมดิ เอออะไรวะเว้ยไอ้เหี้ยรู้ละต้องใช้กระถานินจา นี่บอกเลยไม่ทางเห็นกูหรอก การที่เราเป็นนินจาเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเห็นเรายากขึ้นนะ จะบอกให้ โดยเฉพาะต้องเป็นสีแดงเพราะว่าสีแดงมันจะ อยู่กับสิ่งอื่นได้ง่าย ไม่เชื่อดู รอบนี้ผมจะไม่ตายแน่นอนเพราะว่าผมเป็นนินจานะ ไม่เชื่อดูได้เลย เดี๋ยวก็หาว่ากูโม้อีกไอ้เหี้ย เห็นไหมเมื่อกี้มันมองไม่เห็นผมนะ ดูมันดูมันเอากูดิดูมันเอากูโอ้โห เย็ดแม่เออโอ้แล้วโอ้สีที่น่าเบื่อเหี้ยมันอะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ มันคือเหี้ยอะไรวะแสงลอยได้ จี เอ็ม หรอ เออถ้า จี เอ็ม มาดูก็มึงช่วยแก้ด้วยซัด หลังไอ้ควายเพื่อนโอ้มันยากจังวะ โอ้กูเคยทำได้เลยหนึ่งในในชีวิตหนึ่งเนี่ยกูเคยทำได้แต่ทำไมกูทำไม่ได้แล้วเย็ดแม่มึงย้ายกูสู้ยังไงวะกูเป็นคนนะเฮ้ย โอ้ยอย่าแย่งเลือดกูนะ โอ้ผมรู้แล้วมันเป็นมันนินจาคือมันจะมองเห็นได้เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องเนียนกับพื้นผิวของด่านบอกเลยไงก็เนียนยังไงไม่มีทางฆ่าผมได้แน่นอนรอบนี้นะครับ มันไม่มีวันที่จะได้ฆ่าโอ้มา มันไม่มีวันย้ายกลับมาเจอเซิร์ฟเดิมอีก เย็ดแม่อะไรวะเนี่ย รอดเฉย เฮ้ยยิง จะตายแล้วเร็ว โอ้กลับมาเจอเซิร์ฟเดิมอีกแกน่าเบื่อว่ะเฮียเกมแม่งใครมันเป็นคนคิดวะ โอ้โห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  โอ้ยมึงมี skin พาร์ปในเกมเนี่ยไอ้เฮีย ถ้ามีซื้อแม่งเลยสัตว์ ดู จี เอ็ม มึงปล่อยมันหลุดมาได้ไงวะโปเนี่ยเอ้ยดูดิแบนนะไอสัตว์สองคนเลยนะในคลิปเนี้ยแต่ถ้ามึงแก๊กๆกูยังเห็นชื่อมันอยู่ในสัตว์ กูจะสั่งปิดเกมไอ้เหี้ยโว้ยไอสัตว์เบคอนแม่งได้หีทุกตัวเล่นแม่งไอสัตว์ก็นะครับอย่างที่เห็นกูไม่ได้เล่นแบบมีความสุขเลยเจอโปรสองเกมและเหี้ยกูโง่เองไม่ใช่โง่ดิเขาเรียกว่าผิดพลาดอย่างรุนแรงนะครับคลิปนี้น่าจะลงเออวันนี้วันที่ผมอัดก็วันนี้ผมอัดวันจันทร์คลิปนี้น่าจะลง วันวันพุธนะวันพุธคลิปนี้น่าจะลงวันพุธประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็อยากให้กูทำอะไรอีกก็คอมเมนต์นะเพราะกูไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย quest ส้นตีนเนี่ยไม่รู้เนี่ยโคตรยากยายผมไปละกูท้อแล้วไอ้เหี้ย